สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ 420 นะฮะ วันนี้มีเรื่องอยู่ 3 เรื่องด้วยกันในการอัปเดตนะฮะไม่ว่าจะเป็น Luna Sea นะ USTC นะแล้วข่าวที่เกี่ยวข้องกับเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย จริงๆขึ้นไปแล้วล่ะฮะ 0.25% ตามคาดการณ์นะ อีกอันหนึ่งก็เป็นข่าวเรื่องการผ่านร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคริปโตนะเกี่ยวข้องกับการควบคุมนะเกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลของ SEC นะว่ามีอำนาจแค่ไหนเพียงไร ประเด็นปัญหาก็คือร่างกฎหมายนี้ต้องรอนะฮะจนกว่าจะมีการพิจารณาและประกาศใช้นะเราถึงจะเห็นความชัดเจน ตอนนี้มันก็ยังเป็นร่างที่เข้าสภาแล้วก็อาจจะมีการถกเถียงปรับแก้อะไรก็ว่าไปนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็เป็นมุมมองที่ดีนะฮะแต่ก็มีนักวิเคราะห์นะนักวิจารณ์บอกว่ามันช้าไปไหมเพราะว่าฮ่องกงเองก็ดีต่างประเทศก็ดีเนี่ยเขามีนะฮะคำวินิจฉัยของศาลสูงสุดนะเป็นกฎหมายแบบ common law เลยนะฮะว่าตัวคริปโตเองหรือสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะฮะและชำระเป็นเงินได้ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญแต่เราจะมาเรียงร้อยกันนะ แต่เรื่องแรกที่เราจะต้องมารู้กันก็คือตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวพูดถึงนะฮะกระเป๋าใบหนึ่งนะที่มี USTC เนี่ยประมาณ 800 ล้าน USTC แล้วมันก็เกี่ยวข้องนะกับโปรโตคอลนะฮะซึ่ง เวกัสนะก็ได้เสนอให้ส่งเหรียญพวกนี้เนี่ยเข้าไปใน Community Pool ก็คือ pool ที่เอามาใช้ในการค่าใช้จ่ายทั้งหมด แต่ก็มีนะฮะ ทีมบอกว่า เอ๊ะทำไมเราจะต้องส่งเข้าไปใน Community Pool เนี่ยทำไมไม่โยนไปเผา อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากมันมีโทเค็นนะฮะ USTC เนี่ย ปริมาณนะจำนวนเนี่ย800 ล้านโทเค็นนะจากกระเป๋าใบหนึ่งที่เชื่อมโยงกับโปรโตคอลนะเขาก็มีการเสนอนะ อันนี้เวกัสนะเสนอให้ส่งเข้าไปใน Community Pool แต่ว่าก็มีสมาชิกก็คืออเล็กนะอเล็กบอกว่าโทเค็นนี้เนี่ยไม่ควรจะส่งเข้าไปใน Community Pool นะ แต่ควรที่จะเผาแทน เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเราต้องการฟื้นฟู Luna Sea ใช่ไหมแต่การจะฟื้นฟู Luna Sea เนี่ย เราก็อย่าลืมนะฮะว่า Luna Sea เนี่ยสองอย่างเนี่ยมันต้อง peg กัน มันต้องทำให้ปริมาณ USTC เนี่ยลดลงไปด้วย สืบเนื่องมาจากนะคลิปก่อนๆและข่าวก่อนๆที่ชุมชนเองเนี่ยเสนอนะแทนที่ตัว Binance เองเนี่ยจะเผา Luna Sea นะขอให้มาเปลี่ยนมาเผา USTC แทนได้ไหมนะฮะเพราะว่าถ้า USTC เนี่ยปริมาณน้อยลงเนี่ยมันก็เวลามัน peg กันเนี่ยมันจะดึงนะให้ Luna Sea เนี่ย burn ไปด้วย อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะฮะซึ่งจะไปลด USTC ประจวบเหมาะนะฮะกับตัว CEO คนใหม่ นะฮะ CEO คนใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะไม่สร้าง stable coin ออกมาใหม่นะแต่เขาจะกอบกู้และฟื้นฟูร่วมกับชุมชน สิ่งนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผลักดันเหมือนกันว่า มันมี USTC อยู่ตัวหนึ่งนะฮะที่อยู่ในกระเป๋าของ Terra Guard นะ ไอ้ Terra Foundation Guard เนี่ยถือไว้อยู่ประมาณ 1,800 เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะไอ้ supply เนี่ยนะฮะของ USTC ปัจจุบันเนี่ยMax Supply นะอยู่จริงๆไม่ใช่ Max Supply ต้องบอกว่าอุปทานทั้งหมดเนี่ยนะฮะจากเดิมมัน800นะตอนนี้เหลือ7ละมันก็เผาไปเรื่อยๆนะฮะ มีทั้งหมด 9,796 ล้านนะ USTC อันนี้เพิ่มขึ้นมาจากตอนที่อะไรฮะตอนที่ ก่อนที่มันจะล่มเดี๋ยวเราไปดูนะฮะก่อนหน้านั้นมันอยู่ประมาณ1,100ประมาณ1,100อันนี้นะฮะเป็นกระเป๋าของLuna Foundation Guard นะอันนี้คือทรัพย์สินที่มีการ peg นะเป็นทรัพย์สินที่ใช้ peg นะฮะหรือค้ำประกันนะ Luna มันก็จะประกอบไปด้วย Bitcoin ซึ่งมีอยู่313 Bitcoin นะมี BNB เนี่ยอยู่39,916 BNB นะแล้วก็มีเหรียญนี้แล้วก็ USTC ไอ้ตัว USTC ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็อยู่ในกระเป๋าใบนี้เนี่ยคาอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่วันที่16พฤษภาปีที่แล้วนะซึ่งก็มีคนพูดบอกว่าทำไมไม่โยนไอ้ตัวนี้ไปเผาเลยนะ ประเด็นปัญหาก็คือทรัพย์สินตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นทรัพย์สินที่ยังคาอยู่ผมก็มองว่ามันก็ยังอยู่ในเรื่องการพิจารณาคดีนะ ปัญหาคือเราก็สงสัยใช่ไหมฮะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย USTC เนี่ยมีอุปทานเนี่ยจริงๆเท่าไหร่นะตอนก่อนที่มันจะล่มใช่ไหมก่อนที่มันจะล่มตรงนี้เนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลนะคือก่อนที่มันจะเกิดการล่มวันที่13พฤษภาปีที่แล้วเนี่ย USTC เนี่ยถูกมิ้นขึ้นมานะแล้วก็จะประกาศเผาเนี่ยประมาณนี้ ถ้าเกิด เราจะทำให้มันเหลือประมาณนี้เราต้องเผาประมาณ 8,000 นะฮะ 8,000 ประมาณ 8,700 ใช่ไหมประมาณ 8,700 นะ USTC ถึงจะได้ประมาณเท่านี้แล้วก็ไป peg ที่อยู่$1เหมือนเดิมฉะนั้นการจะเผาตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินในการซื้อเนาะซื้อไปเผานะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่ง ก็ต้องดูนะฮะต่อไปว่าไอ้กระเป๋าใบนี้เนี่ยนะมันมีการเชื่อมโยงกันแล้วมันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเอ๊ะชุมชนมีอำนาจไหมนะถ้าเกิดมันสามารถเอาไปเผาได้จริงๆนะสมมติ อันนี้ก็จะทำให้ลดอุปาทานไปได้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณ 9,000 นะก็จะเหลือประมาณ 9,000 USTC นะเพราะว่ามันเผาประมาณ 800 ใช่ไหมฮะมันก็จะตัดตรงนี้ออกไปหมดเลยมันก็จะกลายเป็น8,000 ถ้วนๆแล้วว่างั้นเถอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันตอนต่อไปนะแต่ถ้าเผาอีก 8,000 ก็จะเหลือ ไม่ใช่สิ 1,800 ที่มีอยู่ในกระเป๋าไอ้ Terra นะ Luna Foundation อะไรนั่นนะมันก็จะเหลือประมาณสัก 6,000 กว่านะถ้าเกิดตัว Binance เนี่ยเปลี่ยนจากเผาจาก Luna C มาเผา USTC ด้วยก็เผาไปด้วย ฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะไอ้ส่วนว่าเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้อะไรพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องทางเทคนิคนะฮะแต่อันเนี้ยเขามุ่งที่จะฟื้นฟูนะถึงแม้ว่ามันจะยาวนานหรือยากเย็นนะก็จะฟื้นฟู อย่างที่เรารู้กันเมื่อวานโทเบียน นะฮะหรือซาลาด้าเองเนี่ยก็ออกมาพูดในทำนองที่ว่าเหมือนประชดประชันอ่ะเพราะไม่มีใครเห็นเขาอ่ะ นะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ย ลูน่ามันจะเป็นศูนย์อันนี้คือประชดประชันแหละนะฮะจริงๆเดิมเขาก็สนับสนุนเขาก็บอกว่าผู้เล่นหรือผู้สนับสนุนมีอยู่แค่2รายนะคือพูดง่ายๆก็คือรายเดียวก็คือ Exchange ที่ให้การสนับสนุน Exchange ที่ช่วยเผาอันนี้หนึ่งแหละ Exchange ที่เป็น node ตรวจสอบนี่อีกหนึ่งแหละซึ่งเราก็อย่าลืมนะฮะว่าตัว KuCoin เองก็เป็นหนึ่งใน node ตรงนี้เหมือนกัน นะที่มีนะฮะจริงๆเขาก็มีลูน่าเนี่ย45,000 ล้านลูน่านะแล้วก็มีคนไป stake กับเขาเพิ่มอันนี้ก็เป็น node นะเป็น node อีกอันนึงนะฮะซึ่งเป็นข่าวที่สำคัญสำคัญมากๆเลยเนี่ยคงหนีไม่พ้น ข่าวเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะซึ่งตัวเฟดเองเนี่ยก็ขึ้นดอกเบี้ยตามคาดการณ์ก็คือ 0.25% นะการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยผมก็ว่ายังขึ้นไปเรื่อยๆแหละนะฮะตามแต่ใจตัวเฟดอยากจะขึ้นเท่าไหร่ก็ขึ้นซึ่งดอกเบี้ยการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ขึ้นเป็น 5.25 ถึง 5.50% แล้วนะก็ถือว่ามากมายก็บอกว่ามากมายกว่า 20 กว่าปีไม่เคยขึ้นนะ อีกอันนึงนะอันนี้เป็นความผันผวนของราคาแต่ไอ้คำว่าผันผวนตรงนี้บางทีมันก็เป็นเพียงแค่ pattern บางทีเราเห็นเนี่ยนะการขึ้นลงเล็กๆน้อยๆตรงนี้เราก็หวั่นไหวแต่จริงๆถ้าเกิดเราเห็นภาพใหญ่ๆตรงนี้เราก็จะไม่ทุกข์อะไรมากนะฮะวันนี้เองเนี่ยตัวตึงของคริปโตเนียนเนี่ยนะฮะก็ออกมา พูดในทำนองที่ว่าเนี่ยซื้อบิตคอยให้กับลูกหลานแล้วนะ อีกข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆเลยคือคณะกรรมาธิการหรือคณะกรรมาธิการบริหารการเงินของสภาผู้แทนสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ผ่านร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลคริปโตแล้วนะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากฮะเพราะว่าตัวกฎหมายตรงนี้เองเนี่ยมันจะรวมถึง stable coin algorithm ด้วยไหมนะฉะนั้นแล้วเนี่ยร่างกฎหมายตัวนี้จะถูกเปิดเผยหรือบังคับใช้จริงๆเราต้องรอซึ่งความชัดเจนในด้านกฎหมายเนี่ยเป็นข้อดีนะ ข้อดีเพราะว่าร่างกฎหมายที่ได้รับการอนุมัติเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจะกำหนดความชัดเจนนะฮะเรื่องทรัพย์สินคริปโตว่าเป็นหลักทรัพย์หรือเป็นสินค้านะที่ซื้อขายกันก็คือทรัพย์สินนะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะปรับปรุงนะอำนาจนะของ หน่วยงานต่างๆที่ดูอุตสาหกรรมตรงนี้แล้วก็สร้างความชัดเจนนะของเขตอำนาจก็คืออำนาจของกลต.สหรัฐอเมริกาหรือ SEC นะซึ่งมุ่งเน้นนะแก้ไขปัญหาความกังวลของผู้ ลงทุนคริปโตจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับไอ้หน่วยงาน SEC เนี่ยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ ปัญหาก็คือว่าไอ้ร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยมันผ่านเข้าสภาไปเนี่ยเราก็ต้องดูนะฮะว่า นะฮะมันจะออกมาทำนองไหนแต่มันก็มีการประชดประชันเหมือนกันนะฮะว่าตัวอเมริกาเองช้านะเพราะว่าประเทศอื่นเนี่ยนะเช่นสิงคโปร์นะก็ มีคำพิพากษาศาลฎีกานะบอกว่า ตัวบิตคอยน์คริปโตเนี่ยเป็นทรัพย์สินนะสามารถใช้ แทนเงินได้นี่กลายเป็นปัญหาเหมือนกันว่าประเทศนะมหาอำนาจกลายเป็นล่าช้ากว่าประเทศอื่นอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญ ก็ดูกันไปนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นก้าวหนึ่งสำคัญเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในสภาพยุโรปเองก็มีไมก้านะ มันก็มีข่าวนะฮะว่า Exchange บาง Exchange เนี่ยต้องถอยออกมาเพราะว่าอย่าลืมนะ คือบางทีเนี่ยเขาไปยื่นขออนุญาตเนี่ยก่อนที่ไมก้านะมันจะบังคับใช้ฉะนั้นเนี่ยมันต้องรอให้ไมก้าเนี่ยนะฮะหรือกฎหมาย สภาพยุโรปเนี่ยมันถูกอนุวัตภายในประเทศก่อน เสร็จแล้วเนี่ยคุณถึงจะไปยื่นใบขออนุญาตอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของยุโรปซึ่ง การอนุวัตกฎหมายหรือการปรับใช้กฎหมายเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยประมาณกลางปีหน้านะกรกฎาคมปีหน้า พร้อมกันนั้นในเวลาเดียวกันนั้นก็มีการทำให้วิ่งนะพร้อมกันนั้นก็มีการเลือกประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะซึ่งประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยนะเป็นตัวตึงด้วยนะถ้าเกิดตัวคุณโรเบิร์ตเอฟนะเคนเนดีจูเนียร์นะเขาได้เข้าไปท้าชิงแล้วก็ได้รับเลือกตั้งนี่จะบันเทิงมากกว่านี้อีกอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญ อีกอันหนึ่งนะที่มีผลกับตัวคริปโตเลยก็คือจีนนะถ้าเกิดจีนเนี่ยประกาศเลิกแบนคริปโตอย่างเป็นทางการก็ทำให้ฮ่องกงเนี่ยนะฮะ สามารถเทรดคริปโตได้อย่างเสรีเพราะตอนนี้มันยังติดอยู่ที่ว่าฮ่องกงเนี่ยมันก็ต้องรอ รัฐบาลกลางอะนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาภายในของเขาซึ่งแม้ว่าฮ่องกงเองเนี่ย พยายามนะจะผลักดันให้มีการซื้อขายคริปโตนะฮะอย่างถูกกฎหมายแต่ยังไงก็ต้องรอรัฐบาลกลางทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนหยุดชะงักเพราะว่ากฎระเบียบ มันก็ที่ผมเคยพูดเมื่อวันที่24นะฮะกุมภาพันธ์เนี่ยก่อนราหูจะย้ายเข้าราศีเมษเนี่ยว่าตัวคริปโตหรือบิตคอยเองเนี่ยจะต้องฝ่าฟันคุณไปดูคลิปแรกๆคลิปของช่องนี้แหละแรกๆเลยเนี่ยผมจะพูดว่าเมื่อราหูเข้าเนี่ยมันจะมีกฎระเบียบกฎหมายนะแต่หลัง17ตุลา66ไปแล้วเนี่ยกฎระเบียบกฎหมายมันจะชัดเจนนะความอึมครึมทั้งหลายราหูจะย้ายออก17ตุลา66หลังจากนั้นไปมันคือความสว่างละฉะนั้นกฎหมายอเมริกาเนี่ย ก็อาจจะผ่านนะก่อนสิ้นปีนี้นะสิ้นปีนี้คุณก็จะเห็นความชัดเจนแล้วก็ ความชัดเจนของ Luna C ด้วย เพราะว่า Luna C USTC เนี่ยจะ peg ไม่ peg กันเนี่ย มันอยู่ที่พระราชบัญญัติ Stable Coin นี่แหละ นะฮะว่ารวมนะฮะ Stable Coin แบบอัลกอริทึมหรือไม่ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ตัวทีมก็ต้องคิดนะ อย่าไปมองว่า เฮ้ย มันไปเกี่ยวอะไรกันในเมื่อนะฮะเราใช้ชื่อ USD นะ USD UST เนี่ยมันเป็นสกุลเงิน ที่เทียบได้กับ 1 ดอลลาร์เนี่ยนะคุณจะหนีไม่พ้นหรอก นะฮะที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญสำหรับวันนี้ อันนี้ก็เป็นข่าวนะ อีกอันนึงก็คุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์อันนี้ก็เป็นผู้ท้าชิงประธานาธิบดีนะก็เปิดเผยว่าซื้อบิตคอยให้กับลูกหลานนะ7คนเนี่ยนะคนละ2บิตคอยนะก็คูณเข้าไปนะ 7 2 14 ก็แปลว่าเขาจะซื้อ 14 บิตคอย ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตึงอีกคนหนึ่ง ถ้าเกิดได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆนะ บันเทิงเลย เพราะอะไร เพราะว่าคนนี้เนี่ยค่อนข้างสนับสนุนชาวคริปโตเนียน ฉะนั้นอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่นะ ถ้าคนนี้เป็นประธานาธิบดีจริงๆนะ ก็ว่ากันไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีกับตลาดคริปโตอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดผู้นำประเทศเนี่ยนะไม่ anti ไม่แบนนะไม่ไล่ล่านะไม่ปราบปรามนะสนับสนุนผลักดันเนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ยเชื่อถือในตลาดมากขึ้น แล้วก็เข้ามาเทรดมากขึ้น ฉะนั้นตอนนี้คุณก็ต้องดูดูกันไปนะ อันนี้ก็เป็นภาพนะฮะการเห็นชอบร่างกฎหมาย ซึ่งไอ้ร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญอย่างที่บอกแหละฮะมันจะไปเกี่ยวข้องกับเราด้วย อีกอันหนึ่งก็นักวิเคราะห์นะ Dogecoin อาจจะพุ่งไป 20,000%หากเป็นไปตาม pattern นะเราลองไปดูข่าวนะฮะนี่ก็เป็นข่าวของสยามบล็อกเชนนะเขาบอกว่าวิเคราะห์ชี้ว่ากันไป มันทำ pattern ยังไง pattern แบบนี้ใช่ไหมซึ่ง pattern อย่างนี้จะขึ้นไปแบบไหน ถ้ามันขึ้นไปอย่างนี้จริงๆนี่ก็จะมีคนหลายคนหลุดดอยนะเพราะรู้สึกติดดอยอินทนนท์กันอยู่ที่ 12 บาท 22 บาทใช่ไหมฮะบางคนเนี่ยสามารถทอนหรือเฉลี่ย พอร์ตตัวเองลงมาได้ 10 บาทนะก็ขอให้หลุดดอยเร็วๆ ได้เงินกลับคืนมานะฮะก็อย่าเพิ่งชิงหนีไปก่อน เพราะว่าถ้าอีลอนเนี่ยนะเปลี่ยนทวิตเตอร์นะ เป็นเครื่องหมาย X นะ แล้วก็ใส่ไอ้ตัวD-Dog เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องหมายของ Dogecoin ด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นผลดีในอนาคตนะอันนี้ก็ว่ากันไป ดูกันไปนะว่าแพทอะไรนะแพลตฟอร์ม X นะของตัวอีลอนเองเนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มทางการเงินจริงๆ อย่างว่าไหมนะอันนี้ก็ถือเป็นอีกข่าวหนึ่ง ตัวเฟดเองนะก็ต้องการให้เจ้าพ่อ FTX เนี่ยถูกจำคุกก่อนการพิจารณาคดีนะ นี่ก็เป็นข่าวนะฮะที่อย่างที่บอกนะฮะว่าศาลสูงนะของห้องของสิงคโปร์นะได้ตัดสินว่าคริปโตหรือบิตคอยเป็น สินทรัพย์นะฮะแล้ว สามารถเทียบได้กับเงินนะอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งตอนนี้บิตคอยเองชำระค่าชาร์จนะรถไฟฟ้าได้แล้วนะ 60,000 สถานีทั่วยุโรป นี่ตัว คุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์นะเผยว่าเขาซื้อบิตคอยให้กับลูก 7 คนนะคนละ2บิตคอยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมอันนี้ก็เป็นข่าวสำหรับคนที่ชอบล่า AirDrop นะผมก็retweet ไว้ให้นะในรายละเอียดนี่คุณต้องไปศึกษาเอานะแต่ผมก็แชร์ไว้ให้สำหรับคนที่ชอบแต่บางคนเนี่ยที่ไม่ถนัดก็อย่าไปจะไปล่าเลยเดี๋ยวบางทีโดนแฮกกระเป๋านะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตลาดคริปโตเราก็ต้องมาลุ้นกัน2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกนะการฟื้นฟู USTC Luna C เนี่ย ในช่วงนี้ใน3เดือนนี้คุณไม่ต้องไปเร่งเขานะให้คุณเร่งให้ตายเนี่ยมันก็ต้องรอกฎหมาย stable coin อยู่ดีนะ2ในขณะเวลานี้เนี่ยมันยังอยู่ในกรอบเวลา3เดือนที่ตัวทีมเนี่ยนะฮะที่มีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องไปคิดวิธีการ peg ซึ่งหนึ่งในนั้นเองก็มีการคิดว่าแทนที่เราจะให้ Binance เนี่ยนะฮะไปเผา Luna C ไปเผา USTC แทนได้ไหมแล้วเวลา peg กันเนี่ยมันจะได้ดึงกันเองอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะเป็นแนวคิดแบบง่ายๆนะแต่ก็ต้องดูอีกอันนึงก็ใช้วิธีนู่นนี่นั้นแต่สุดทางแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปศึกษาเลยนะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ มีการเสนอโหวตนะถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยมันมีการเสนอโหวตอันนั้นแหละฮะคือสุดทางแล้วที่เขาจะ peg กันนะตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของการเจรจานะผมว่า บรรดาคนที่ถือ Luna C นะ USTC หรือวาฬที่ถืออยู่เขาคงไม่ทำให้ Luna C ที่อยู่ในมือเขาเป็นศูนย์หรอกนะให้คิดไว้อย่างนี้ก็ฝากไว้สำหรับ